สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับเหรียญ GALA IMX และ Ethereum นะครับ มาดูกาล่ากันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้กาล่านะครับ ก็ยังพยายามรับอยู่ที่ 0.328 นะครับ ก็คือเป็นกราฟเดิมที่ทำไว้ตั้งแต่คลิปล่าสุดนะครับ ก็เอามาปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ก็หลังจากที่มีการขายในจุดสีแดงนะครับ ตั้งแต่ 0.38 นะครับ ไปไม่ถึง 0.4 นะครับ ตาม S กันเอาเองนะครับ ก็สาย S นะครับ ก็อยู่รออยู่แถวโซนเกือบ 100% เนาะ 100% อยู่ที่ 0.4424 นะครับ แถว 0.43 นะเป็นจุดที่กาล่าเทลงมาตั้งแต่แรกๆเนาะ ก็หลังจากเนี้ยก็คือถ้าเกิน 50% อย่างที่ผมบอกนะครับ ไปรอ S แถว 0.38 0.36 และ 0.4 นั่นก็คือเป้าหมายที่เขาขายกันนะครับ ไม่ใช่เป้าเข้าซื้อนะครับ ส่วนเป้าเข้าซื้อยังเหมือนเดิมนะครับ รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะจริงๆเหรียญกาล่านะครับ คือเก็บของข้างล่างเพื่อขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้มาติดแนวต้านหลายๆแนวนะครับ และยิ่ง ข้างบนนะครับ ดูฐานที่มีแต่คนดอยกันนะครับ เป็นฐานที่ จุดที่ไปทำไว้เยอะนะครับทำให้เก็บของมาเพียงเท่านี้ไม่พอหรอกครับที่จะขึ้นไปนะครับ การที่จะลงมาเพื่อเก็บของข้างล่างนะครับเนี่ยถ้าดูกันใน time frame ใหญ่ๆนะครับที่ย่อมานะครับ เกือบหมดแล้วนะครับ ให้มันลงมาข้างล่างก่อนนะครับ ลงมาเก็บของก่อนเราค่อยรับ เพราะว่าถ้าดูจากฐานเล็กๆนะครับ ข้างล่างนะครับเนี่ย แถว 0% ใหญ่นะครับเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นคือเป็นฐานตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ มันเป็นไปได้ยากที่เหรียญกาล่าจะหลุดลงมาเนาะถ้าหลุดลงมาจริงนะครับ ก็เป็นต้นน้ำเลยนะครับที่สามารถเข้าได้ เพราะว่าอนาคตกาล่ายังมี ทางขึ้นอีกเยอะนะครับเนี่ยยังมีทางขึ้นอีกเยอะ ถ้าเก็บข้างล่างเข้าไปได้นะครับ แถว 0% ขึ้นไปนะครับแถวเนี้ยโอกาสที่จะไปโตแถว 0.84 เยอะนะครับ ก็เหมือนเก็บ ลงมาเก็บข้างล่างใหม่นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมว่าแนวรับน่าจะเอาอยู่นะครับ เพราะว่าทำไว้แล้วก็หลุดขึ้นไปเลยนะครับ ตั้งแต่ลงมานะครับ โอกาสที่จะหลุดลงมาแถวโซนต่ำกว่า 17,000 นะครับ มีแนวรับเล็กๆอยู่นะครับ เป็นแรงซื้อที่เยอะมากนะครับทำให้เหรียญกาล่าเด้งขึ้นเลยนะครับ หลังจากเทลงมาเนาะ ถ้าถามว่าลงมาสุดอีกเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างยากครับราคาแถวนี้ เพราะที่ลงมาต่ำสุดวันนั้นนะครับที่ 1.5 เนาะ น่าจะเป็นราคาเนี่ยแหละครับ เพราะว่าต่ำกว่านี้น่าจะลงมาไม่ได้ ก็ลองดูนะครับว่ากาล่าจะลงมาต่ำประมาณ 0.15 หรือเปล่านะครับ สายที่รับของนะครับสาย spot ถือยาวนะครับรอดูช่วงต่ำๆนะครับ แถวถ้ามองเส้นสีม่วงเป็น 0% นะครับ เส้นสีม่วง 0% กับ 100% นะครับ ให้อยู่ในโซน เส้นสีเขียวเนี่ยนะครับถือว่ารับของได้ ส่วนเส้นสีแดงเนี่ยเป็นจุดขายนะครับ เราต้องแบ่งแยกให้ชัดเจน เพราะว่าถ้าเราเข้าแบบ การที่ดูตลาดว่ามันเขียวขึ้นมาเขียวขนาดนี้โอกาสที่มันจะขึ้นไปมูลหรือว่ากลับขึ้นไปแรงๆนะครับพี่ต้องดูฐานกันด้วยนะครับเนี่ย เราต้องดูฐานกันด้วยนะครับว่าจุดเนี้ยคนที่เขาไม่ยอมขายขาดทุนนะครับหรือว่าขายจุดขายทิ้งไว้นะครับเนี่ย เยอะมากนะครับ เยอะมากเลยนะครับสำหรับกาล่าซึ่งเป็นเหรียญหนึ่งที่ ขึ้นมารุนแรงมากนะครับ เราไม่ต้องพูดถึงจุดนั้นก่อนนะครับเราดูจุดนี้ก็พอนะครับจุดที่พอเล่นได้นะครับสำหรับกาล่าเนาะ เนี่ยนะครับเป้ารับยังเหมือนเดิมนะครับ 0.43 0. เป้ารับของสาย short นะครับ ส่วนสาย spot ก็อยู่ข้างล่างเนาะเดี๋ยวดูตามเป้าได้เลยนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ เหรียญ imx นะครับเหรียญ imx นะครับนี่ก็เป็นเหรียญต้นน้ำหนึ่งนะครับที่ถือว่าลงมาได้แบบ ขึ้นไปได้แบบสุดยอดนะครับลงมาได้แบบสุดยอดเหมือนกันนะครับก็เหมือนได้เวลานะครับจริงๆก็ ในโซนรับสีม่วงนะครับ 2.49 2.2 และ 1.9 นะครับในโซนเนี้ยถือว่าเป็นโซนต้นน้ำนะครับเพราะว่าถ้าหลุดจากเนี้ยน่าจะยากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการหลุดลงมาจริง ตาม BTC เนาะ ไปรอรับแถว ถ้าใครที่รอ 1.9 ก่อนนะอย่ารับตั้งแต่ 2.4 2.2 ลงมาถ้ารับไล่ลงมาไล่ราคาลงมาเราต้องมี stop loss นะครับไม่งั้นเราจะขาดทุนนะครับแต่ใครจะเสี่ยงรับเพื่อถือยาว โซนราคาเนี้ยน่ารับนะครับเพราะว่าเหมือนเป็นต้นน้ำนะครับ <coughs> อนาคตถ้าหลุด 9.4 ไปได้นะครับ ประมาณ ถ้าทำ Fibo เดี๋ยวทำ Fibo ให้นะครับ ก็คือตอนเนี้ยถ้าเกิดมีการหลุดแถว 2S ลงมานะครับต่ำ ก็จะเจอ ราคาต้นน้ำเลยนะครับแทบจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าราคาแทบไม่มีใครจะมาขายเนาะ ก็ไปดูจุดสูงสุดนะครับ อนาคตนะครับ คล้ายๆเหรียญพวก เหรียญ Chainlink Polkadot นะครับหรือเหรียญอะไรอ่ะ เหรียญอะไรอ่ะ อนาคตนะครับก็ไม่ได้ขึ้นแบบพรวดเดียวขึ้นไปแถว39นะครับแต่ถ้าดูเป็นรายปีนะรายปีนะโอกาสที่จะโตนะครับที่เป็นเว็บใหญ่ใหม่นะครับ ก็คือตอนนี้มันยังไม่จบ1ย่อย1ใหญ่นะครับยังไม่จบ ให้มันผ่าน 9.4 ให้ได้ก่อนแต่ตอนนี้ถ้าเป็นจุดเก็บของต้นน้ำนะครับ เดี๋ยวเก็บคลิปนี้ไว้เนาะ ปีหน้าค่อยมาเปิดดูอีกทีนึงนะบันทึกไว้ใน playlist ละกันนะครับว่ามันจำเป็นไปตามที่ผมได้พูดไว้หรือเปล่านะครับก็คือนานๆที่จะออกมากาวนะครับเหรียญ เหรียญอะไรนะ imx นะครับผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญ ที่มีที่มาที่ไปยังไงเนาะแต่ผมดูตามกราฟเนาะดูตามกราฟ ยิ่งกราฟมันยังไม่เปิดนะครับและมันเป็นแบบจุดอยู่ในหนึ่งใหญ่นะครับอยู่ในหนึ่งใหญ่ผมยังมองว่าถ้าเกิดมีการลงเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญนะครับแถวแถว 20% ต้นๆ 25% เนาะ แล้ว BTC ยังอยู่ในสถานะที่ไม่พร้อมขึ้นนะครับ ก็คือขึ้นไม่ไหวถ้าเกิดมีการเทลงมานิดนึงนะครับ โอกาสที่มันจะลงมาแถวแนวรับสีม่วงสีแดงเนี่ยก็มีสูง แต่อย่าหลุดแถว 1.9 นะครับ ถ้าหลุด 1.9 ก็คือไปเลยข้างล่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นราคาที่ดูเสี่ยงนะครับสำหรับสายถือยาวมากกว่าเนาะ ใครที่รอยาว 1 ปีนะครับ ลองไปศึกษาข้อมูลเหรียญนี้ก่อนนะครับ แล้วมาบอกผมอีกทีก็ได้ เพราะว่าผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ว่ามันเป็นเหรียญที่ทำมาเกี่ยวกับอะไรนะครับ ว่าโปรเจกต์มันเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าดูจากกราฟเนาะ ให้มันลงมาก่อนนะครับ ให้มันลงมาก่อน นะครับ ไปต่อที่เหรียญ Ethereum กันนะครับ Ethereum ผมลบเป้าไปเยอะนะครับ เพราะว่าดูแล้วเป้าใหญ่โดยรวมนะครับ น่าจะสุดแถว 3,300 3,200 เนี่ยนะครับ ตาม S ได้นะครับ ตาม S ได้เพราะดูจาก MA นะครับ ดูจาก MA 1 วันเนาะ ยังย้อนแย้งกับ 4 ชั่วโมงอยู่นะครับ ต่อให้ 4 ชั่วโมง 200 มันขึ้นนะครับ แต่1วันมันยังลงอยู่นะครับ ไม่สามารถพากันขึ้นได้ง่ายนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็น MA 5/20 ของ Day มันเพิ่งตัดขึ้นนะครับ แล้วมันจะอยู่ไม่นานด้วยนะครับ เพราะว่า 4 ชั่วโมงนะครับ มันถือว่ามันลันขึ้นมาสูงมากนะครับ สักวันมันต้องลงอยู่แล้ว เพราะว่าของมันไม่มีแน่นอน เพราะมันไม่มีการย่ออะไรลงมาหนักๆเลยนะครับ จะมีก็ 15 นาทีนะ แต่ก็ถือว่าสูงกว่าเกณฑ์นะครับ 15 นาที ดูนะครับ 15 นาทีถือว่าสูงมากนะครับ ถ้านับเป็น 100 นะครับ อยู่แถว 80-70 ได้เลยนะครับ จุดที่มันจะต้องลงมา มันต้องลงมาอยู่แล้วนะครับเนี่ย อะไรที่มันอยู่ 100 นะมันต้องลงมา0นะครับ เนาะ สำหรับ Ethereum ถ้าขยายไป ดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เป้ารับนะครับ ยังยืนยันคำเดิมนะครับ 2,500 และ 2,200 เนาะ ก็เป็นเป้ารับที่ดูต่ำกว่า 50% นะครับ ก็คือถ้าต่ำกว่า 2,500 ขึ้นมานะ รับได้ครับ ส่วนจุดนี้เป็นจุดลุ้นขายนะ ใครที่รับมาตั้งแต่คลิปแรกๆ ที่ผมเคยทำ ETH ไว้นะครับ Ethereum นะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะตัดขายได้นะ เพราะว่า ถ้าดูจากฐานนะครับเนี่ย ถึงมันจะมีทางลัดนะครับ แต่ต้องดู BTC ด้วยเป็นหลักนะ BTC เนี่ยแนวต้านแถวนี้มันเยอะนะครับ แต่ถ้าหลุดขึ้นไปได้นะครับแถวนี้ 3,700 ก็ดูโอเคนะครับ แต่ของที่เก็บมานะครับ ของที่เก็บมาวงก่อนเนาะ ของที่เก็บมานะครับ และแนวต้านที่ยืนอยู่นะครับ พอๆกันนะครับ มีเก็บเพิ่มมาเล็กน้อยนะครับ โอกาสที่จะมายืนแถว3เนี่ย ก็คือแถวเนี้ย แถว 3,400 ถึง 3,500 นะครับ ก็อาจจะส่งขึ้นมาได้นิดนึงนะครับ โอกาสนะครับ แต่ว่าถ้ามากกว่านั้นนะในโซนเนี้ยน่าจะอยู่ไม่ได้หรอกนะครับ น่าจะอยู่ไม่ได้นะครับ จุดแถว 3,800 ถึง 4,600 เนี่ยถามว่าคนดอยมีเยอะไหมนะครับ ต้องถามใจตัวเองดูนะครับ ก็ ลองดูนะครับ มันเป็นการวิเคราะห์ตามฐานเนาะ ผมก็เอาฐานที่อยู่ข้างบนมาเป็นแนวต้านประจำตัวนะ ว่าอันไหนยากอันไหนง่ายนะครับ ถ้าถามว่าสาย short กับสาย long ตอนนี้เหมาะตรงไหนก็น่า จะ ตอบได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสาย long นะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ stop loss ไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีการร่วงมาอีกนะครับ ก็ข้างล่างเลยนะครับ นั่นแหละ สาย short ก็ stop loss เหมือนกันนะครับก็ค่อยๆดูกันไปนะครับสำหรับ 3 เหรียญนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะถ้าเกิดมีกราฟเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมครับ